Hello everybody 안녕하세요 สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทั้งทางไทยและทั้งต่างประเทศนะคะ ช่อง ดับเบิ้ลที ชวนชิมจ้า วันนี้คลิปนี้ติ๊กจะมาสอนวิธีตัดผมด้วยตัวเองนะคะ ก็คือว่าเนื่องจากสำหรับคนที่ ไม่สะดวกหรือว่าไม่มีเวลาว่างไปเข้าร้านนะคะ เราสามารถ ทำสวยหรือ เสริมสวยได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะคะ ก่อนการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กได้ทำคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้รับชมกันอีกนะจ๊ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า เริ่มนะคะ อันดับแรกนะคะทุกคน ขอลองขอเอาผ้าลอง ลองตัวก่อนนะคะ ซึ่ง เนื่องจากติ๊ก ก็ไม่ค่อยชอบเข้าร้านนะคะทุกคน คือเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรด้วยตัวเอง <laughs> ชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาผ้ามาลองตัวเนาะ แล้วก็ เริ่มทำการแบ่งผมนะคะ ผมติ๊กนี่ก็ ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้ตัด ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบเล็มเล็มเองด้วยตัวเองนะคะ เล็มเล็กๆน้อยๆผมติ๊กก็ค่อนข้างจะเสียนิดนึงนะคะ เพราะว่าผ่านการทำสีการดัดการโลมาก็หลายครั้งอะค่ะ สภาพก็จะก็เลยจะเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ในส่วนของเรา เวลาเราทำงานนะคะ มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากกับเส้นผม บางครั้งมันก็ พันกัน มันทำให้เราแบบว่า รำคาญนะคะ ผมมันยาวเนาะ ติ๊กก็เลย ต้องการที่จะตัดออกนิดนึงค่ะ ลดความยาวให้เขานิดนึง เพื่อเวลาเราเก็บเรามัดมันจะได้แบบว่าเรียบร้อย แล้วก็ไม่รุงรังอะค่ะทุกคน อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการแบ่งผมของตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวขอหวีก่อน <laughs> ผมก็ ค่อนข้างเสีย แล้วก็พันกันค่ะ เราก็ทำการแบ่งผมให้เท่ากันสองฝั่งนะคะทุกคน แล้วก็รวบหวี หวีผมลงมาให้ผมเท่ากันก่อนนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ยางค่ะ ยางมัดผมแบบ ง่ายๆ ราคาถูกๆนะคะ แบ่งผมแล้วก็มัดผมให้เท่ากันนะคะทุกคน เราจะมัดในระดับที่เราต้องการตัดออกนะคะ แต่อันนี้ ติ๊กไม่ได้จะ <laughs> ไม่ได้จะตัดความยาวขนาดนี้นะคะ นี่ นี่ ติ๊กต้องการประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งจ้า อ่ะ ยางหาย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่ แล้วก็ลูดลงมาให้เท่ากันนะคะ กะว่าผมเท่ากันนะคะทุกคน นี่ ผมติ๊กไม่ ผมติ๊กก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่เพราะว่าผมก็เสียด้วย นี่นะคะ นี่เราก็ทำการตัดเลยจ้า อุปกรณ์ของเราก็มีแค่กรรไกรกับยางแล้วก็หวีนะคะ ง่ายมากค่ะการตัดผมด้วยตัวเอง มองเห็นไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ เอาประมาณนี้ เพราะว่าติ๊กจะขอเน้นเป็นตัดปลายออกนะคะ เพราะว่าปลายติ๊กมันเสีย ตัดเลยจ้า ตัดเลย เหมือนไม่เข้า <laughs> เหมือนกรรไกรไม่เข้า นี่นะคะ ผมมันเยอะ นี่ แล้วเราค่อยทำการแต่งทีหลังนะคะ นี่คือตัดแล้วนะคะ นี่ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ วัดระดับให้มันเท่ากันก่อน โอเค นี่นะคะ ประมาณนี้ ตัดเลยจ้า นี่ อีกฝั่งหนึ่งอย่างง่ายเลย เพราะว่ามันบางกว่า แบ่งผมไม่เท่ากัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ผมเราเอง <laughs> หัวเราเอง <laughs> นี่นะคะ ผ้าก็ไม่ค่อยอยู่อ่ะ ผ้าไม่ตรงเลย ไม่เป็นไรค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ โอเค แล้วก็ แกะยางออกนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดกัน นะคะ นี่ค่ะ ทำการสไลด์ผมนะคะ กะแบ่งผมทีละนิดทีละนิดนะคะ ประมาณอ่ากำมือบางๆค่ะ ค่อยเอา อ่าปลายกรรไกรนะคะ ไล่เล็มทีละนิดนะคะ ตั้งฉากตรงเนื่องจากเราไม่มีกรรไกรซอยผมนะคะ เราก็เลยใช้แบบวิธีง่ายๆ ก็คือดัดแปลงกรรไกรเรานี่แหละ ให้มันเป็นกรรไกรซอยผมได้ ด้วยตัวเอง อย่างนี้นะคะ ติ๊กก็จะเอาทรงนี้เป็นทรงแบบ สไลด์นะคะ สไลด์ยาว ก็ไม่เชิงว่ายาวนะคะ ก็ก้ำกึ่งประมาณแบบ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ ขอแบ่งกัน ขอแบ่งไล่ผมทีละ ทีละนิด ง่ายมากนะคะ การตัดผมด้วยตัวเอง หวีพยายามหวีผมบ่อยๆนะคะ หวีให้ผมแบบว่าไล่เส้นระดับ ให้ลงมาให้หมด ให้ให้ให้เขาเรียกอะไรล่ะ หวีให้ตรงอะค่ะ ให้ผมตกลงมาให้หมดนะคะ เผื่อบางเผื่อบางเส้นมันแบบ มันพันกันอยู่ข้างบนเงี้ยค่ะ มันไม่ลงมา อืม ต่อไปจ้า นี่ค่ะ เราสามารถแต่งสไลด์ปลายได้นะคะ ง่ายมากเลยการตัดผมด้วยตัวเอง คือเราเป็นเป็นช่าง ประจำตัวนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป๊ะเหมือนในร้านก็ได้ อันนี้คือเป็นการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าก่อนนะคะทุกคน นี่ เราก็สามารถใช้กรรไกร เล็มทีละนิดอย่างนี้ ให้ปลายมันเป็น ทรงสไลด์ ได้ตามต้องการเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ นี่ก็จะทำให้แบบปลายไม่ไม่ไม่ตรงนะคะ เพราะว่า ชอบแบบเป็นทรงสไลด์เนาะ ทำให้ปลายเราเป็นทรงสไลด์นะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันจ้า ก็ แบ่ง ไล่ผมทีละนิด นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ อืม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ไล่เล็มปลายทิ้งให้เท่ากันนะคะ ทำให้เป็นสไลด์ เป็นทรงสไลด์ อย่างนี้ง่ายมากเลย ตัดผมด้วยตัวเอง นี่จ้า เล็มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเท่ากันนะคะทุกคน วิธีนี้ก็สามารถ แก้ไขปัญหาผมปลายผมเสียได้ด้วยนะคะ ก็คือการตัดทิ้งนั่นเอง <laughs> ง่ายมากเลย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอแต่งสไลด์ทรงข้างหน้ากันนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือ ผลงานการตัดผมด้วยตัวเองนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยอ่าไปสระผมนะคะ เพราะว่าอ่าตอนหน้าตอนนี้คือติ๊กสระเอ่อติ๊กตัดนี่คือผมยังไม่ได้ยังไม่ได้สระนะคะ ก็ผมก็อาจจะงอนิดนึง เพราะว่าถูกมัดถูกรวบไว้ทั้งวันนะคะ มันก็อาจจะเสียทรงนิดนึง หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็ไปสระแล้วก็เป่าไดร์เซ็ตผมนะคะ เช็คดูทรงนะคะว่าว่าเออถูกถูกใจไหม ว่าโอเคหรือเปล่า ติ๊กก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนะคะ นิดนึงผมมันยังหนาอยู่ อ่า ได้แล้วค่ะ เราต้องการให้ปลายมันบางๆ นี่ เป็นไงคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานของการตัดผมด้วยตัวเองนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก สำหรับคนที่ไม่สะดวกเข้าร้านนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ติ๊กก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยงามค่ะ นี่ ก็จะได้ทรงนี้นะคะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ และติดตามติ๊กมาตั้งแต่แรก ก็ติ๊กก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กเนาะ ได้ทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้รับชมได้ติดตามกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้ติ๊กขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย